Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da.
สวัสดีครับผมนานาทุกท่าน พบกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาที่ประปาปลวกแดงระยองเช่นเคยครับ ช่วงนี้ยังไม่ไปหนองอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ มาแก้มือเมื่อวานอีกทีนะครับ เมื่อวานปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ เช้านี้เพิ่งได้ไปตัวหนึ่งครับเพิ่งลงเบ็ดไปนะครับผมทั้งหมด14คันนะครับผม วันนี้เล่นเม็ดโฟมหมดปลากำลังกินแล้วครับผม สักครู่ครับผม โอ้ ได้มาแล้วครับผมนานาแต้มที่2ครับผมโอ้โหเพิ่งจะเปิดคลิปมานะครับ โอ้ยังไม่ทันเตรียมตัวเลยนะครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกับช่องเล็กๆ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้เข้าสู่ที่ EP ที่120แล้วนะครับผม เรามาดูว่าวันนี้จะแก้มือได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผม วันนี้ ก็มาใช้ในส่วนของ เหยื่อสูตรนะครับเย็ดยืนเยอะนะครับผมวันนี้ใช้5กิโลนะครับผมเมื่อวานใช้ไป5กิโลนะครับได้ปลาน่าจะ 4-5 โลนะครับผมปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเม็ดโฟมเต็มๆนะครับผมว่าจะกินหรือเปล่านะครับผมคอยติดตามรับชมครับ
วันนี้มาพบกับ หมายธรรมชาติครับกับปลาปกแดงระยองครับผมวันนี้ มีนานะหลายๆท่านครับกำลังทยอยมานะครับมาตั้งแต่เช้าครับประมาณ6 โมงนะครับผม ครับผม นานาท่านไหนสนใจนะครับ มาลองตกมาเล่นชิงหลิวได้นะครับผม ตุ้งติ้งลำไส้เดือนนะครับผม ไม่อยากไปหนองปลาไหลก็ช่วงนี้ไข่เยอะครับผม มาเล่นหน้าบ้านไปก่อนนะครับผม จนกว่าจะไม่มีตัวนะครับผม ช่วงนี้ช่วงวิกฤตโควิดด้วยนะครับผม ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่านะครับผม
ไม่ทันอีกแล้ว อยู่ไหม
ใช่มาแล้วครับผม ว้าว สวยๆ สวยครับผม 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 ยิงให้ดูด้วยเนาะ โอ้อยู่ หาใหม่ดิ ขึ้นก่อน เยี่ยวแตกเยี่ยวแตกหน่อย มันมีนู่นก่อน โอ้ผ่านมาผ่านมา กว่าจะได้ตัว ยากขนาดนี้เลย นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
เอาแล้ว อยู่แน่
นี่คือเล็ก โอเค คือเล็กคือใหญ่ อันใหญ่เป็น
ว่าจะตักแต่ตักก็ไม่ทันตักซะที กลัวมันหลุด มันก็เข้าลึกอยู่นะ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ค้างแล้วนะ
ค้างอะไร ค้างข้างงวดเลยดิ เอ้ยหนักเลยนะ ปลาช็อกเกอร์ มีแต่ตัวเล็กวันนี้ มีแต่ไซส์มินิมาร์ทเลยตัวเนี้ย วันนี้ได้ประมาณ <laughs> ตัวเนี้ย ปกติไม่ค่อยได้นะตัวเนี้ย มีแต่ไซส์เกือบครึ่งโล วันนี้ถือว่าอ่อนมากเลยนะ เอาละเอาละ
อยู่ไหม
อยู่ตัวเล็ก
แต่อยู่ตัวเล็ก ไม่มันตัวเล็กจังอะ กูขอตกข้ามน้ำนะเนี่ย ที่กองเนี่ย อุ้ยตัวใหญ่อยู่
วันนี้มีแต่ไซส์นี้แล้วเหรอ
กินเลยกิน อ่ะ ระวัง ไปเอาเหล็ก
โอ้ เจอของใหญ่เขาแล้วหนูเอาที่ตักให้ไป
อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมนะ โอ้โห ตอนที่เรือตกแล้วน่ะ ไม่ใช่ปลาขาวใหญ่อ่ะ
เต็มปากเลย เต็มคำ
โอ้ปลาขาวใหญ่มาก เอาแล้ว
ดูสวยๆครับ เริ่มกินแล้วนะนาย
ตัวใหญ่ดูไหม
สวัสดีครับผมกับเพื่อนๆนานาทุกๆท่านครับกับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้เข้ามาสู่ที่ EP ที่ 120 แล้วนะครับผมกับหมายปลาปลวกแดงระยองนะครับผมวันนี้ปลากินยากกว่าเมื่อวานเองนะครับวันนี้ได้ปลาตะเพียนล้วนนะครับน่าจะ20 กว่าหางครับตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผมวันนี้ พอได้นั่งลุ้นนั่งพักผ่อนไปนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติกับเหยื่อสูตรยืนเย่อไทยแลนด์นะครับนะท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ครับ somchat fishing thailand ปลวกแดงวังตะผินนะครับกิโลละ50 บาทนะครับผมนะท่านไหนสนใจไม่มีเหยื่ออยากทดลองสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมทางเพจทางไลน์และตามเบอร์โทรนะครับ 0655497960 และอีกเบอร์ 0659017533 นะครับกับยืนเยื่อไทยแลนด์สูตร1สูตร2นะครับเริ่มวางจำหน่ายและออกตีตลาดทั่วประเทศไทยแล้วนะครับผม เดี๋ยว EP หน้า EP ที่ 121 ไปที่ไหนคอยติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวชุดนี้ชุดสุดท้ายก็ทยอยเก็บเบ็ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ตัวเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก็มาดูปลารวมกันเลยนะครับผมคอยติดตามรับชมครับ
ปล่อยไปแหละได้แล้วเนี่ย
ยังไงอยู่ไหม
อยู่แน่นอน อยู่ ลูกหนูว่าอยู่นะดิ้นดิ้นดิ้น อ้าวอ้าวดิ้นอยู่
มันขึ้นมาเก็บ
อือ มีตัวเล็กจัง
ไปนี้แหละ แม่มันไปหมดแล้วเนาะเหลือลูกมันก็บัด
ไซส์ทอดกรอบ
เหลือส้มตำ
อะไรวันนี้ได้แต่ปลาตัวแค่นี้
ไปเท่าอ่าง
ปลาตัวไซส์ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดที่สุดของคลิปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะทยอยเก็บเบ็ดกันมาดูปลารวมกันนะครับผม วันนี้ปลาแทบจะไม่กินเลยนะครับแต่ยังพอได้ตัวนะครับผม กับไซส์สวยๆนะครับน่าจะ20 กว่าตัวนะครับผมวันนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณและฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับSomchat Fishing Thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับผม สำหรับวันนี้จากลากันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ